สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มากับเกมเศรษฐีนั่นเองนะคะ เย้ เมื่อกี้เลย สุ่มการ์ดได้มา เปิดการ์ดได้มานะคะ คือแบบว่า มันแจกการ์ดใช่ไหม แบบอีเวนต์ แล้วก็ได้เป็นการ์ดทองมาใช่ไหม เป็นการ์ด S แล้วเราก็สุ่มได้ตัวนี้ น่ารักมากเลย น้องน่ารักมากเลย ไหนวะ นี่ ตัวนี้ ทุกคน น่ารักมาก ดูดิ ใช่ น้องน่ารักมากเลย แล้วก็ใช่ เป็นคลิปนี้ขึ้นมา หมูอันดับ 164 น่าจะเล่นยากอยู่นะเนี่ย จะเอาน้องมาเล่นนั่นเองนะคะ ฝาก เราเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไป เล่นกันเลยดีกว่า let's go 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 เฮ้ยแต่ว่ายังไม่ได้อัพน้องเลย เดี๋ยวเราต้องอัพเกรดก่อน <laughs> ถ้าเล่นอย่างนี้ โอ้โห อันดับก็100กว่า แต่น้องตัวน่ารัก น้องสู้ไม่ได้แน่ๆ 100กว่า แล้วไม่มีแบบเลเวล เราต้องอัพน้องก่อนนะคะ อันนี้อีเวนต์ อันนี้อีเวนต์ อ่ะ ชิบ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  ตอนนี้เวล 12 ไม่เป็นไร การ์ด S ใช้ไปเลย ไม่ใช่ S พัดก็พอ โอเค ไม่มีละ เดี๋ยวเราค่อยหาการ์ดมาอัพน้องต่อนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวดิ ถ้า ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ยังไม่รู้ skill น้อง เราจะเล่น 5M แหละ business ไป ก็เสี่ยงอยู่ดี <laughs> ถึงจะเล่น business ก็เสี่ยงอยู่ดีนะคะ เอ้า ไม่มี cover อีก โอ้ อะไรครับเนี่ย ซื้อ 5 เพชร ทำไมไม่ซื้อทีเดียวเลยเนาะ เนี่ย 100 เพชร 100 อัน ครัวเวทมนต์ อันนี้ด่านเมิร์สแลนด์เหรอ ไม่เอา เล่นอันนี้แหละ ครัวเวทมนต์ ไม่รู้ว่าเราจะเล่นโลก ไม่เอา เล่นครัวเวทมนต์ดีกว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
อุ้ยเจอเนวาน่า แต่เนวาน่าก็อันดับสูงกว่าเรานี่
Double 10ตาฉันแล้ว Double 12
เรายังไม่รู้ skill น้องแล้วก็ไม่ได้อ่านด้วย
ตาฉันแล้ว 11
อ๋อนี่ไงมาแล้ว
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เราต้องเก็บแทนการนางฟ้าเพราะว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
กัน อ๋อนี่ไงสร้างแลนด์มาร์ค
3
อ๋อ
ตาฉันแล้ว
skill ก็ไม่ได้อะไรมากเลย อุ้ยขับรถไป อุ้ยน่ารัก
สร้างแลนด์มาร์ค10
เล่น 5M นะ แต่ว่าตอนนี้มี 21M
ตกพื้นที่พิเศษ10ตาฉันแล้ว
ไปได้แค่ข้างหน้าครับ ถอยหลังไม่ได้
10เสี่ยงดวง ตกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค
ที่พิเศษ
อันไหนดีวะ นี่แล้วกัน
6ตาฉันแล้ว
อ้อไป ขับรถไป บึ้น บึ้น บึ้น
Double 12สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ว่าตอนเนี้ย มี 47M แล้วนะ
Double 12 เสี่ยงดวง
โอ้โห 54M จะถึง 100M ไหม
ตาฉันแล้ว
ถ้า 100M นี่คือตำนานนะ 5M
10
เล่นด่าน 5M แต่ว่ามี Marvel ถึงแบบ
ตกพื้นที่พิเศษ
100M เปิลละ
Double 2 3
แล้วก็ไปเลยใช่ไหม มันกัน
ตาฉันแล้ว Double 12
เราจะไม่ซื้อนะ
ใช้การป้องกันไหม
เพราะว่าถ้าซื้อมันจะเร็วไปอ่ะ
ไม่นะ
ไม่เอาไม่ซื้อ
ตาฉันแล้ว9
อยากเล่นนานๆ
เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย
อันนี้ เอ้ย เมื่อกี้มันกดยกเลิกได้นี่ใช่ปะ
5
ลืมไปแล้ว
เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค 4 ตกพื้นที่พิเศษ
น้องบิสกิต
เจ๋งอะ
น่ารัก
เมืองถูกยึดสร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อยึดเมือง
4
โอ้โห ยึดขนาดนี้เลยเหรอ คุณพี่
เมืองถูกยึดสร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> คุณพี่ใจเย็นๆนะคะ คุณพี่ <laughs> อยู่ตรงนี้ก็ต้องใช้รถ
11เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง
โอ้โห
8
ลุ้นว่าจะถึง 100M ไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย ลุ้นว่าจะถึง 100M ไหม แค่นี้แหละ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
Double 12เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
3ได้ไหม
8
ไกลไป
สร้างแลนด์มาร์ค 5
โอ้ย อย่า ใช้การ์ดแล้วโดนตัดอ่ะ
ตาฉันแล้ว
อ้าว อ้าว โอเค ไม่โดนตัด เยี่ยม
Double 4เสี่ยงดวง ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค 10
อุ๊ย มันจะลายวิกอะดิ
Double 8
อุ้ย 100M แล้ว
ดวง
เดี๋ยว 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 คุณพี่
7
คุณพี่คือตัวดูดมาเบิลใช่ไหม
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
น้องบิสกิตน่ารักอ่ะน้องเป็นอะไรไม่รู้
ตาฉันแล้ว
น่าจะเป็นแรคคูนมั้ง ขับรถไป เออ อย่างเท่อะครับ
เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ที่จริงอ่ะ ฝนชนะได้เลยนะ แต่ว่าฝนอยากเล่นนานๆ
12
<laughs> ก็เลยไม่จบเกมสักที
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว Double 8
เข้าคุกไหม ไม่คุกว่ะ ชนะ เอาชนะ เอา เอา
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไม่เป็นไร ไว้เดี๋ยวเอาน้องมาไลฟ์ด้วยดีกว่า น้องชื่อบิสกิตนะคะ เป็นแพนด้า เออใช่น้องคือแพนด้าแดง น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ แล้วก็ต้องไปจัดการจี้หรืออะไรด้วยนะคะ เจอกันในไลฟ์นะคะ กี่โมงไม่รู้ แต่เดี๋ยวมาไลฟ์นะ บ๊ายบาย ไปละฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย